โู้ครับโู <aries> <cido> ้ครับเอาละว้ายหยวนหยวนน่ะเอาเราไม่เงียบอ่ะเอาจะให้พูดอะไรอ่ะเดี๋ยวว่ามองมาแล้วอะว่วมองมันคนแทบเดี๋ยวว่ามองมันคนแทบเอาลบส้งวัสดีกันด้วยเลยครับผม ก็ไม่ครั้งแบบรายการวูดี้เกิดมาตัวเนี้ยขึ้นตั้งตัว Animal Planet ไปชมไปชมที่ผมวูดี้มามี้ิเกียร์การ์ดแลวนะครับวันนี้เรามีแขกไนี่ฮะทูบิเกียรติอยู่สามที่ท่านนะฮะเริ่มจากคนแรกครับคุณคีโอครับเป็นแนะนำตัวเร็วอ้าวเจนมึงรู้เปล่าเมื่อคืนกูนอนตีอะไร อาไม่สนใจอีกเอ่าจะคิดยังไงรอว่ามันขึ้นนตอะไรตีหัวพ่อตีหัวแม่โอ้ยคันหะอจะคันทำไมเอาลููที่ไหนเราจะหูกเขาอยู่ที่จ๋มเอองงเลยอ่ะเก่เก่งเกเก่งอย่ากินเ อะไรอะไรไปฮะัไปชนเลเตอร์ชวนดาม่าอีกฮะมาดิมาดิเอาไปชวนเลเตอร์เข้ามาดิเอาไชนเลเตอร์เข้ามาเกียนที่นี่ดิเออเมอร์อันอ่อนเดี๋ยวก่อนแม็กซิมตับนีมัว นายอย่าพยายามขัดความคิดเห็นของคนอื่นมันไม่ได้ช่วยให้เห็นวัชระแต่มันจะช่วยให้ดูงงอะไรพวกพวไม่ค่อยชอบนายเราหวังดีเราหวังดีแล้วมันกูแบบนี้มาหลายกี่คำแล้วเราเบื่อแมงฉะนั้นเราก็ฟูพรมดอนจุดราม่าครับอ่านะฮะจะได้ดูหมดจะรอดูนะฮะไว้ไว้เชิดปักดีนะไว้เชิดปักดีทั้งเฟซเช็คดิ้ง เวลาเราไปขับควางเราไปเชิดเขาจะไม่พอใจเราแนต่ไม่เลยนีลิงเมายาะลิงเมายาเขาบอกมาเนียไหนไม่เห็นนี่ยไนไหนเก่งเขาบอกมาเนี่ยลิงเมายาะเอะไรยาอียเลยะไหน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 ลิงเมายาไหนไหนไหน เฮอ่นหฮะไหนอ่ะใครบอกมาเอากินวช์วแลนะเอาออกยาละเดอกะอย,ยาอ่อนชอเยอช,ชาย่าจะไม่ช่ยาไม่เปิดมายยาไม้ฮะเช่ยาเียดจี๊ดจิ๋ชยยากินเ<อ>ิน,น,นอยู่คนที่ต่อไปคบเรีชยช, <หา S 2> ชายยานะ เราไม่รู้เนี่ยอะแต่ที่คุณยงเอาไม่รู้ว่าว่าทีวีไทยมันเซ็นเซอร์หัวนมแต่ยาเทีวีซเชียส์่ไรทีวีช่องเดียวดูปะบ้าอะไรวะลองคิดดอ้าว 你拍了。神仙。